สวัสดีครับเพื่อน เคยไหมครับ ที่ไม่กล้าบอกรักก่อน ไม่กล้าขอโอกาสใหม่ หรือแม้แต่ไม่กล้าเริ่มทำอะไรบางอย่าง เพราะกลัวว่าถ้ามันพังขึ้นมา เราจะรับมือยังไง วันนี้คุณแจ้จะชวนคุยว่า จริงๆ แล้วเรากลัวความผิดหวังจริง ๆ หรือว่าลึกลงไป เรากลัวว่าเราจะไม่ถูกรักตั้งแต่แรกต่างหาก
อืม เคยรู้สึกไหมครับว่าแบบใจหนึ่งก็อยากลองนะ อยากทำอะไรใหม่ ๆ แต่อีกใจมันก็ดึงดึงไว้ กลัว กลัวว่าถ้ามันไม่ work ขึ้นมา ผิดหวังแล้วจะแบบรับไม่ไหว ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องงานความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ วันนี้เราจะมาคุยกันครับ จากเนื้อหากลัวไม่ถูกรัก รากลึกความผิดหวังตอนที่ สาม ว่าไอ้ความกลัวเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มันใช่แค่กลัวผิดหวังจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าลึกลงไปมันมีอย่างอื่นซ่อนอยู่
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะหลายทีไอ้ความผิดหวังที่เราเห็นน่ะ มันอาจจะเป็นแค่อาการนะคะ แต่ว่ารากจริง ๆ ที่อยู่ลึกลงไปอาจจะเป็นความกลัวที่มันใหญ่กว่านั้น คือกลัวว่าจะไม่ถูกรัก หรือกลัวว่าเราไม่ดีพอ
ไม่ดีพอ
ใช่ค่ะ คล้ายๆกับที่เบรเน่บราวน์เขาพูดเรื่องความอับอายหรือ shame นะคะ
อืม
มันไม่ใช่แค่กลัวว่าทำพลาดนะ แต่ลึกๆ คือกลัวว่าถ้าพลาดแล้ว มันจะแปลว่าเรานี่แหละที่ไม่ดีพอ แบบไม่น่ารัก ไม่เก่งพออะไรแบบนั้น ซึ่งมันคือการเอาค่าของเราไปผูกกับผลลัพธ์ข้างนอก
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอคิดแบบนี้ เออ มันก็จริงนะ มันอธิบายได้เลยว่าทำไมบางทีเราถึงยอมไม่ทำอะไรเลย ทั้งๆที่การไม่เริ่มการไม่ลองเนี่ย มันก็กัดกินใจเราไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้ความรู้สึกแบบกลัวไม่ดีพอจนไม่กล้าเนี่ยครับ มันมีที่มาที่ไปจากไหนได้บ้างครับ แบบประสบการณ์ในอดีตเงี้ยเหรอครับ
มีส่วนเยอะเลยค่ะ คือบางคนอาจจะโตมาในบ้านหรือในสภาพแวดล้อมที่รู้สึกว่าต้องเก่งก่อนนะ ต้องทำตัวดีๆก่อนนะ ถึงจะได้รับคำชม ได้รับความรัก หรือบางทีอาจจะเคยเจอการปฏิเสธแรงๆมาก่อน เคยเจ็บหนักๆ สมองเรามันก็เลยเรียนรู้ไงคะว่า เฮ้ย ถ้าไม่ชัวร์อย่าเสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวเจ็บอีก
อืม เหมือนสร้างเกราะป้องกันตัวเองขึ้นมา
ใช่ค่ะ มันเป็นกลไกป้องกันตัวแหละ แต่มันก็กลายเป็นว่าจำกัดเราไปด้วย ทำให้เราไม่กล้าคว้าโอกาส ไม่กล้าใช้ชีวิตเต็มที่เท่าที่ควรจะเป็น
ครับผม งั้นถ้าเกิดเรารู้ตัวแล้วว่า เอ๊ะ เราน่าจะมีปมนี้อยู่ลึกๆนะ เราจะเริ่มแก้มันยังไงดีครับ ในเนื้อหาที่เราคุยกัน มีแนวทางแนะนำไว้บ้างไหมครับว่าจะก้าวข้ามความรู้สึกที่ว่าต้อง perfect ก่อนถึงจะโอเคเนี่ย
ค่ะ จุดเริ่มต้นสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ที่เนื้อหาเขาเน้นคือการฝึกแยกตัวเราออกจากผลของการกระทำนะคะ
แยกตัวเราออกจากผลยังไงครับ
คือให้เข้าใจจริง ๆ ว่าเวลาเราทำอะไรพลาดไปเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าตัวเราอะล้มเหลว หรือตัวเราไม่มีค่า เราแค่ทำพลาดในเรื่องนั้นๆ ณ เวลานั้นๆ แต่มันไม่ได้มาลดคุณค่าเป็นคนของเราเลย อันนี้คือต้องตอกย้ำกับตัวเองบ่อยๆ ค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าความผิดพลาดเป็นแค่ข้อมูล feedback ไม่ใช่คำตัดสินคุณค่าตัวเรา
ใช่เลยค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ มองให้มันเป็นบทเรียนเป็นข้อมูล
อืม น่าสนใจครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับที่พอจะช่วยได้
อีกอย่างที่ช่วยได้มากคือ การหันมาเออขอบคุณตัวเองที่อย่างน้อยก็กล้าลอง ชื่นชมความกล้าของตัวเองก่อนเลยที่ก้าวออกมา ถึงผลมันจะยังไงก็แล้วแต่
แค่กล้าก็เก่งแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝึกสร้างพื้นที่ปลอดภัยในใจให้ตัวเองด้วย คือหัดคุยกับตัวเองดีๆ เวลาเราพลาดหรือรู้สึกแย่ แทนที่จะด่าว่าซ้ำเติมตัวเองก็ลองปลอบโยนเหมือนที่เราทำกับเพื่อนรักเวลาเขาท้อแท้ดูนะคะ
พูดกับตัวเองเหมือนเพื่อน ดีจังครับ แล้วเหมือนจะมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือการทำความเข้าใจว่าเอ่อความรักจริง ๆ หรือความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มันไม่ได้ตั้งอยู่เป็นเงื่อนไขว่าเราต้องสมบูรณ์แบบไร้ที่ตินะคะ
อืม
คนที่เขาเห็นค่าเราจริง ๆ รักเราจริง ๆ เนี่ยเขาจะยังอยู่ตรงนั้นละค่ะ แม้ในวันที่เราพลาดหรือเราไม่ได้ดูดีที่สุด พอเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ ความกดดันที่ว่าต้อง perfect ตลอดเวลาเพื่อแลกความรักมันก็จะค่อยๆ ลดลงค่ะ
ฟังดูแล้วเอ่อเหมือนหัวใจสำคัญคือการกลับมายอมรับคุณค่าในตัวเองจริง ๆ นะครับ โดยที่ไม่ต้องรอว่าต้องสำเร็จก่อน ต้องเก่งก่อน ต้องไม่มีข้อผิดพลาดเลย ถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่าพอจะได้รับความรัก
ใช่ค่ะ
และบางทีการกลัวความผิดหวังเนี่ยอาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่าการที่เราไม่ให้โอกาสตัวเองได้ลองเลยตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ
อืม ถูกต้องเลยค่ะ ก็อาจจะอยากชวนให้ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีความลังเล มีการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรบ้างไหม ที่พอไปดูเบื้องหลังลึกๆแล้ว มันถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัวว่าจะไม่ดีพอ กลัวจะไม่ถูกรัก กลัวไม่เป็นที่ยอมรับถ้าเราไม่สมบูรณ์แบบ แค่การรู้ทันความคิดตัวเองตรงนี้ ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วค่ะ
เป็นคำถามที่ชวนคิดตามมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณครับสำหรับครั้งหน้าเราจะมาเจาะลึกอีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ คือเรื่องทำไมบางคนถึงอยากควบคุมทุกอย่าง มันมีอะไรซ่อนอยู่ในความต้องการนั้นกันแน่ รอติดตามกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณไม่ได้ต้องเก่งก่อนถึงจะถูกรัก คุณไม่ได้ต้องสมบูรณ์ก่อนถึงจะมีค่าพอ และที่สำคัญ ความผิดหวังไม่ได้น่ากลัวเท่าการไม่ให้โอกาสตัวเองเลยตั้งแต่แรก ใครเคยรู้สึกแบบนี้ คอมเมนต์มาเล่าได้นะ คุณแจ้จะนั่งอยู่ข้างๆ ฟังเหมือนเพื่อนดีๆ คนหนึ่งเลย ตอนหน้าเราจะไปไกลขึ้นอีกนิด ทำไมบางคนถึงอยากควบคุมทุกอย่าง ข้างในใจเขาเกิดอะไรขึ้น แล้วพบกันใหม่ใน อี พี สี่ ครับ จากคุณแจ้ JaeSecondhand ที่ไม่ได้ขายแค่มือถือ แต่เล่าเรื่องใจคนให้ฟังด้วย Blue Radio